สวัสดีค่ะ หนูชื่อกรณิต รสบินประเสริฐค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ๊ะอายค่ะ ตอนนี้หนูอายุ 15 ปีค่ะ หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูก็ร้องเพลงค่ะ <laughs> เต้นได้นิดหน่อยค่ะ พอเต้นได้แหละถูไถไปได้ แต่มันก็อาจจะไม่เท่าพี่ๆคนอื่น <laughs> พี่หนูนาหนึ่งธิดา วง Blackpink วง BTS แล้วก็ NCT ค่ะ ประมาณนี้ เพลงช้าหน่อยๆอะค่ะ แบบร้องเพราะๆสวยๆร้องเพราะๆสวยๆ <laughs> ก๋วยเตี๋ยว สปาเกตตี้ มักกะโรนีอะค่ะ ประมาณนี้ เอ้ยจริงๆ หนูกลัวสัตว์อะไรที่แบบยึกยือยึกยือด้วยอะ <laughs> ตะขาบหนอน <laughs> ก็คงจะเป็นฮือเฮ้ย <laughs> ไม่รู้เอ้ยแต่ช่วงนี้หนูติดปากคำว่าอาจุ้ยค่ะอาจุ้ย <laughs> กล่องฟันค่ะ อุ้ยเคยค่ะ เป็นท่าคนเท่ๆเหรอคะ
I'm a superstar.
<laughs> ไลฟ์พี่ฟิลลิ่ง <laughs> นะคะ คือจริงๆอ่ะเราอายุ 15 เท่ากันตอนนี้แต่คือตอนแรกหนูก็แบบคิดว่าเขาเป็นพี่หนู <laughs> พอแบบอยู่กับพี่ฟิลลิ่งก็เลยแบบ เนี่ยติดปากพี่อีกแล้ว ฟิลลิ่งค่ะ <laughs> แต่คือเขาตัวเล็กมาก เขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าถ้าโดนชนอะไรนิดหน่อยเขาจะปลิวแล้วพร้อมปลิวไปพร้อมกับสายลมอ่ะพี่ เอ็นดูนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ฝากเชียร์อาอายด้วยนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะพยายามทำอย่างเต็มที่เลยค่ะแฮชแท็กอาอายมาแน่นะคะ
I'm your superstar.
สบายดี น้องมีชื่อว่าแฮนนา โรเซนบลูม ชื่อเล่นชื่อแฮนนาค่ะ สปป.ลาว 18 ปี <laughs> ฮ้องเต้น แล้วก็เฮ็ดมือแบบนี้ได้นำ เย่ <laughs> เฮ็ดแบบนี้แม่นบ่ แก้ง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  อันนี้ก้อยมา แงกแงกแงก โอเค <laughs> ลิซ่า แบล็คพิงค์ ล่าสุดในเพลงเขา <laughs> ทำไม่เป็น เพลงที่ชอบ Superstar เอ้ย Looking Looking <laughs> Looking Looking.
ถ้าถามคนในทีมเขาก็จะรู้ว่าอันนี้คือคำพูดติดปาก แล้วก็ทำให้ทุกคนติดไปด้วยตอนนี้ เหมือนเป็นโรคระบาด เงิน
I'm your superstar.
ชอบกินของเผ็ด อะไรก็ได้ที่เผ็ด พริกไม่กินพริก <laughs> ไม่กินพริกแต่กินทุกอย่างที่เผ็ด กลัว เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ กลัวรู เมาส์คนนั้นเลยใช่ไหม พี่โจ พี่โจก็เป็นคนที่สวย แต่สวยน้อยกว่าหนูนิดนึง <laughs> ก็เล่น แล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าตลกเฮฮา นิ่งนองดิ้งนองกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของเขา โจอายอายโจ คู่จิ้นเขา แฮนนากะเป็นตัวแทนประเทศลาวเนาะก็อยากให้ทุกคนนั้นเชียร์เป็นกำลังใจให้แฮนนาได้เข้ารอบลึกๆเนาะหวังว่าทุกคนจะส่งกำลังใจมาให้สาวน้อยคนนี้นะเด้อ
I'm your superstar.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาทิตยาตรีบุดาลักษ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไมค์ค่ะ 21 ปีค่ะ เรียนอยู่มสว ค่ะ เรียนภาพยนตร์อยู่ เต้น ร้องเพลง แสดง วาดรูปค่ะ เต้น NCT ค่ะ พี่เขาเต้นเก่งมาก เก่งมากๆในการที่แบบไปอยู่ต่างประเทศ ชอบฟังเพลงหลายแนวเลยค่ะ ชอบฟังแซมสมิธ ชอบฟังเจฟเบอร์นาร์ด ชอบฟังหลายคนเลยค่ะ พาคินสัน บอดี้สแลม ใช่ ถ้าเป็นเพลงไทย ใช่ โอ้เมากับเพื่อนก็จะแบบจริง เลิศจริง สุดปัง คำนี้ ชอบกินไอติมค่ะ ชอบกินไอติม ชอบกินเดลี่ควีนมากๆ มากๆ มากๆ เรากลัวตุ๊กแกค่ะ ใช่ โทรศัพท์ <laughs> ใช่ โทรตามไปซ้อม คิดไม่ออกอะ <laughs> Looking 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 look I'm a superstar.
I'm your superstar.
แฮนน่าค่ะแฮนน่า เป็นคนตลกมากค่ะน้องเป็นคนตลกและ energy เยอะมากๆแค่เรานั่งมองน้องแบบอยู่กับตัวเองน้องก็จะมีอะไรไม่รู้ประหลาดๆออกมาซึ่งมันสนุกดีนะน้องเหมือนเป็นเด็กบ้าตลอดเวลาพี่ดีดีดีแฮนน่าดี <laughs> ก็ฝากติดตาม ไมค์ด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆคนใน 4eve อีก 19 คนนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานมากๆเลยแล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยจะทุกคนจะเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า จื่อโจลินนะเจ้า จื่อเล่นจื่อโจเจ้า ปีนี้จะ21แล้วค่ะ เรียนอยู่คณะภาพยนตร์ค่ะมกรุงเทพ ร้องเต้นและนิดหน่อย เล่นตลกก็อาจจะเป็นความสามารถพิเศษ <laughs> ถ้าร้องเพลงหนูชอบพี่แพทวงเคลียร์ใช่หนูชอบมากเขาเป็นคนร้องเพลงอินมากแบบ ตัวเองแล้วกัน <laughs> หนูชอบฟังเพลงเศร้าพี่ แบบชอบฟังเพลงเศร้าอ่ะไปฟังแบบ list 2 ชั่วโมงแล้วก็ฟัง เฮ้ยเขาพูดติดปากพี่คืออะไรวะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยจริงเหรอพูดบ่อยเหรอเออจริงเหรอเออจริงเหรอ กินทุกอย่างแต่หนูไม่ชอบปูอัด ไม่ชอบลูกบอล ใช่โดนใช่เคยโดนก็เลยไม่ชอบ โทรศัพท์ power bank ค่ะ อันนี้คือจับไปแล้วเยอะยังคะอายอีกแล้วปั่นกันเอ้ย
พี่เกลือค่ะพี่เกลือ
พี่เกื้อเป็นแม่คนหนึ่ง
แม่คนหนึ่ง
คือเขาโตแต่ว่าเขาจะแบบมีความแบบอ้อยอ่ะแบบมีความแบบโอ้ยพี่เกื้อแบบมุ้งมิ้งของเขาอ่ะ สวัสดีเจ้าก็ฝากโจลินแล้วก็รายการ Girl Group Star ตัวเด้อเจ้า
I'm your superstar.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาบุตรธุระค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟายค่ะ
อายุปีนี้จะ18ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็ตอนนี้หลักๆก็จะเป็นเต้นค่ะ ร้องพอได้แรปพอได้ค่ะ เขาก็จะมีเคซีกับชอนลิวค่ะ เขาเต้นโหดมากเลย เขาอายุแบบ 16 17 18แถวๆนั่นแหละเขาอยู่แถวๆเนี้ยแบบเจนใกล้ๆหนู แล้วเขาก็เต้นแบบโคตรโหดเลยอะพี่ สากลหนูชอบฟัง R&B เพลงไทยอะหนูจะชอบฟังแรปไทย หนูจะบอกว่าหนูเลือกไม่ได้ หนูชอบทานของอร่อย อะไรอร่อยอะหนูกินหมดอะพี่ หนูไม่กลัว แต่หนูไม่ชอบมากกว่า หนูไม่ชอบงู มันแบบดีๆแล้วมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเลื้อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีแลบลิ้นเปล่าวะเลยโอเค มายื้อค่ะ <laughs> มันไม่มีความหมาย สมมุติว่าเป็น dead air อย่างเงี้ย แล้วก็พูดมา มายื้ออะไรเงี้ย ทุกคนก็จะฮาเลยค่ะว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้ ใช่ มันจะมีกระเป๋าค่ะ กระเป๋าใส่ของของหนูนั่นแหละ ใช่ จะพกติดตัวตลอดเลย หลายมูฟเลย <laughs> มายื้อ พี่ตาออม ก็พี่ตาออมนะคะตอนแรกอะเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ย เราจะเข้าพี่เขาได้หรือเปล่า เพราะว่าพี่เขาแบบค่อนข้างแบบว่าหน้าเฉี่ยวหน้าดุอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็โตกว่าหนูไง แล้วหนูก็แบบไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยตอนแรกนะ แต่พอแบบไปมาๆแล้วก็แบบเฮ้ยพี่เขาคนละเรื่องกับลุคด้านนอกเขาอะไรเงี้ย จริงๆอะพี่เขาเป็นคนตลก พี่เขาพูดมาก พี่เขาแบบบ้องแบ๊วอะพี่ มันตรงข้ามคนละขั้วกับที่พี่เขาเป็นเลย พี่เขาเคยบอกว่าแบบถ้าแบบสนิทพี่เขาก็จะคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ขอกำลังใจแรงเชียร์ทุกๆคนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ บ๊ายบาย มายื้อ
5 4 3สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพันนะคะ ทิพานันท์นิสยาม อายุ 16 ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศร่มเกล้าค่ะ ก็คือเต้นร้องเพลงแรปได้ค่ะ <laughs> ก็ได้ค่ะ Billie Eilish Ariana Grande Shawn Mendes ฝั่งเอเชียก็คือ Blackpink ค่ะ ถ้าพูดถึงเพลงที่หนูชอบเหรอ หนูชอบเพลงแบบเศร้าๆหน่อยอะ <laughs> ออกเป็นเพลงช้าๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แล้วแต่อารมณ์หนูด้วยแหละค่ะ <laughs> ชอบเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ก็เป็นพวกยำค่ะ กลัวแมงมุมค่ะ <laughs> คือไม่เชิงว่ากลัวแต่แบบเหมือนไม่รู้หนูขยงอะ โอ้ my god โอ้ my god เออใช่ค่ะได้ยินบ่อยมาก เออใช่
2 hours later.
โทรศัพท์ค่ะ
I'm your superstar.
ได้นิก้าค่ะ ก็คือตอนแรกที่เห็นหน้านิก้าคิดว่าแบบเป็นคนนิ่งๆเงียบๆแต่พอแบบมาอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะก็รู้เลยว่า <laughs> จริงๆแล้วเป็นคนแบบบ้องๆตลกเฮฮานิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้แบบค่อนข้างสนิทกันค่ะ ใช่ ฝากเชียร์แล้วก็ติดตาม Punch ด้วยนะคะ
I'm your superstar.
พี่หนูสมาธิสั้นอ่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบญญาภาอุ่นจิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาออมค่ะ ตอนนี้อายุ 20 แล้วค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ม.กรุงเทพรังสิตค่ะ เต้นร้องเพลงได้ <laughs> ก็ หนูก็ชื่นชอบศิลปินหลายๆคนนะ คือหนูชอบหลายคนมากทั้งตะวันตก หรือว่าเกาหลีหรือว่าที่ไทยเองเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยาก professional เหมือนเขามากกว่า เพลงที่หนูชอบหนูจะชอบแนว R&B Hip Hop อย่างเงี้ย คำพูดติดปากเหรอ ไม่รู้ตัวเลยอะ <laughs> อุ้ยคำหยาบ <laughs> ก็จะแบบอุ้ย อาหารรสจัดส้มตำค่ะ หรือไม่ก็เป็นพวกแนวอิตาเลียน เป็นชีสพิซซ่า กลัวปลา ปลา ใช่ พูดแล้วขนลุก เหมือนเห็นแบบเวลามันหงายท้องหรือมันตายอะไรอย่างเงี้ยพี่มันเป็นสัตว์ที่แบบเวลาตายแล้วมันน่ากลัวมากตามันเหลือกแบบ อะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจ <laughs> ชื่อน้ำเขียวค่ะ น้ำเขียว hello hello ก็จะเป็นแบบ อะไรอย่างนี้ยืดขาอะอะอะ <laughs> นินทาได้ใช่ไหมคะ แอบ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 อุ้ย มีได้กระต่าย <laughs> กระต่ายเป็นคนที่อายุเยอะ ไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็นแบบแก๊งชลาลายที่แบบ21แล้วใช่ไหม คือตอนแรกเราดูลุคเขาเราแบบต้องเป็นคนแรงๆ fierce ๆแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงแล้วเขาเป็นคนแบบน่ารักมากเลยนิสัยน่ารักกุ้งยิงเหมือนเด็กอะค่ะ เดี๋ยวฝากเชียร์ตาออมในรายการด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทั้ง 19 คนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว